สวัสดีค่ะจะมาเที่ยวเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ
น้องเฌอแตมพามาเที่ยวที่ไหนนะคะ
มันเที่ยวสวนสัตว์มีแพะใหญ่
สวนสัตว์ภูภูเทียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหเอาเฌอแตมมานั่งถ่ายรูปกับ
งั้นตรงนี้
กับรูปปั้นหน่อยค่ะ
เอ้ยมันร้อนกันไหม
อ่า น้องกันไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนั่งตัวนี้ด้วย
อ่าฮะตัวนี้อ่ะทุกตัวเลยเนาะ วันนี้มาเที่ยวนะครับอ่ะน้องแต่ให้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 เลยค่ะ
ไม่มือ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นี่น้องเฌอแตมมาเที่ยวสวนสัตว์ภูเทียนนะฮะ โอ้ยน่ารักไหมคะน้องแตม
นี่นะ
เดี๋ยวมามามาตรงนี้ให้ตัวสีขาวด้วย มาเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย นู่นเลยนู่นเลย
มันสีเขียว
ตัวนี้ตัวนี้เออเอาให้เลย
เดี๋ยวตรงนี้ให้
นี่ ให้ไปเลยให้เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ยมือเลี้ยว
ไม่ต้องกลัว
ไป
โอ้ น่ารักมาก
เฮ้ย
อ่ะเดินแบ่งๆให้ตัวนี้หน่อยเร็ว ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลยไปใกล้ๆเลย เข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ เข้าไปใกล้ๆเลย
นี่ไม่เอาดีกว่านะ
เนี่ยตัวนี้นะฮะขนาดไหนเนาะ
ไป
เนาะเนาะ เออ อือเอาเข้าใกล้หน่อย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  เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ให้เลย โอ้โห เออ เออนี่ตัวใกล้ๆตัวนี้
แม่เอาเอง
นี่แพะน้อย อ่าเอาให้เลยเอาให้เลย เอาให้เลยค่ะให้ใกล้ๆหน่อยให้ให้ตัวสีขาวให้ตัวสีขาว
เฮ้ย เลี้ยวมาอีกแล้วมันชอบผักตรงนี้เอาไปเลย
นี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ แพะน้อย นี่
เอายังเลย
โอ้โห
ล้าง มา
หมดแล้วพอพอแล้วพอพอแล้วพอ ไป โอ้นี่งูน้องสแตม
ตัวนี้หนึ่ง ห้องเขียวหนึ่ง
ไอ้นี่งูนกเห็นไหม
มีนกแก่ มีนกแก่เลย
โอ้ยงู
ออก
โอ้ ดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยนกอ่ะสแตม
เอ๊ะ
เนี่ยนกอ่ะ
มีกิ้งก่าด้วย
นี่นกอะไรคะ
กิ้งก่า
อืม
กิ้งก่า
อืม
เนี่ยร้อนหายใจไม่ออก
<laughs> ไปเดินไปต่อค่ะ ไปเลย
ไปไปนี่
จะเต็มพาไปเลยค่ะ
เดินไปยืนนิดน้อย
มีอะไรบ้างคะที่เฌอแตมเคยมาดูเคยเคยมีอะไรมีอะไรบ้างคะ
มีกินดาวด้วย มีคนกินไก่ ซ้ายก็นี่
เดี๋ยวพอดูงูดูงูนี่
งูเด็กกว่าหนึ่งเลย งูนี่
งูเสียงเหรอ
งูเอ้ยมีงูเหลืองอะ
งูอะไรนะ
งูเหลือง
งูเหลือง นี่ตัวนี้อีกตัวนึงนี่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  เธอแตม นี่งูเหลือมนี่
งู
โอ้ เห็นไหม โอ้โห
ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย นี่
ไป
งูเหลืองอีกแล้วเหรอ นี่ไม่มีงูแหละ เนี่ยทุกคนอยากดูกระต่ายอ่ะ
ตัวนี้ไปดูหน่อยอะไรต่อคะ
อยากดูกระต่าย
อยากดูกระต่ายใช่ไหมคะ นี่มาดูแพะเนี่ย
แพะน้อยอยู่ไหน
แพะน้อย โอ้ยอันนี้เต่าน้องแตม
เต่าใหญ่
เต่าใหญ่มากเลยเห็นไหมตามดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้โหดูตัวตัวใหญ่มากเลย
ตัวกลัว
โอ้โห
กลัวเลย
ตัวใหญ่ไหมคะ
มันกินแค่
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่
อ่า
ไอ้ยา
ดูใกล้ดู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 ใกล้
เหม็นจังเลยเหม็น
เห็นไหม
เหี้ยจังเลย มีตัวนั้นก็มีตัวนี้ก็มีอ่ะ มี มีหลายตัวเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ไปดูใกล้ๆต่อ
ลองอีน้องขิงข้อ ตัวใหญ่เยอะ
อืม
น้อยเกิน
เนี่ยดูดูดูเต่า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 
ตัวตรงนี้
ดูเต่าเต่าด้วยตัวนี้ เหม็นไหมคะเหม็นไหม
นี่
เนี่ยตัวเต่าเต่า
อีเหม็นจังเลย มันฉี่เหรอ มันเหม็นเด็ก
เหม็นเนาะ
ไปกันเถอะ
เอาไปดูตัวนี้อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือแพะใหญ่
แพะอ่าตั้งแต่ถือ เอาไปเอาไปสองสองสองอัน
แล้วตัวนี้มันดื้อตัว
ให้เลย
เออเออจะเกิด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 
อืม
มีแพะใหญ่
เอาไปให้เลยค่ะ เออเอาไปใกล้ๆใกล้ๆหน่อย
เออไง
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยไม่เป็นไร
อ่อยให้หนูหน่อยแม่
ไม่เป็นไร
ไป
<laughs>
มา
อ่ะคนละคนละตัวอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อาทีละอันทีละอัน
สอง
อาทีละอันค่ะ
เงี้ยว
อืม
จะกินอีกไหมเนี่ยอุ้ยตรงนี้มันดุยดุยอ่ะเอาดุยดุยนี่ก็กัน
อืมเอาให้ตัวไหนให้ตัวเอาให้ตัว
กลัวเหรอเอาใหม่
เอาไปเลย
บู๊ใหญ่มาก
เอาเลยให้เลยเอาให้เลยค่ะให้เลยไม่เป็นต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาเอาไม่ได้
เอาใหญ่นี่ก็ได้
เอาให้เลยอืม
ยังเลย
อือหือ อ่ะ
นี่มีควรจะขบมือหนู
มันจะขบเลยฮะ
ขบอย่างนี้
แต่เอาทีทีนี้ทีนี้ยืนหมดแล้วนะเอาให้เลยค่ะ
ไอ้ตัวนึงสีดำมันจะกินเนี่ยหิวหนูเลย
เอาไปเลยให้เลยค่ะให้เลยให้เลย
ลอง
อืม
ลองของกระดาษซะ
อือหือ
ให้กระดาษไม่เบื่อ
ไม่ต้องกลัวตัวให้ให้ตัวอีตัวหนึ่งอีตัวอีตัว ให้อีตัวค่ะ
กินแล้วกินแล้ว
นี่ให้ตัวนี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 ้บ้าง
ตัวนี้มันเกิดเด้
อ่าตัวนี้บ้างไม่กัดไม่กัดไม่กัด
นะ
เออ
เราหมดแล้ว
อ่าเอาให้หมดเลยค่ะ
ลองใหม่สนุกมากเลย
อืมให้ตัวนี้บ้างตัวนี้ตัวตรงกลางตัวตรงกลางบ้างตัวตรงกลางตัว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 นี้ตัวนี้
ตรงนี้
เออโอ้
กินด้วยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ให้กระต่ายกันเถอะ
อืม
ให้กระต่าย
นี่มีไงตัวใกล้ๆเลยเห็นไหม
นี่ไงถ้าตัวนี้นะเอ้ยตัวนี้จะอยากกิน
อืม
อยากกินแครอทไหมเจ้า มันจะกัดกินเลย
ไปกินหนูปลาไปดูตัวอื่นบ้างค่ะ
เอ้ยลองก่อนหน่อยตรงนี้มานี่มานี่
เอาตัวสีดำนี่อ่ะ
อ้ายสีดำมันจะเกิดไม่ได้กินโอ้โหสองอันเลย
ไปไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
นี่เลยมันมีอีกอะ
นี่นี่มีนกนก
นกพิงเกอร์กิน
นกตัวนี้
จะกินหญ้าหนูไหม
อืม
นกพิงโก้หนูจะกลัวไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะอย่าอย่าให้ใกล้
คือเนี่ย
อ่ะให้ยื่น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 เลย
เฮ้ยหนูกลัว
หนูกลัวเลยฮะ อ่ะ
ได้แล้วแหละ
เอาโยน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 เลยก็ได้กลัว เออพอละอ่าเขาก็หยิบได้ละ เห็นไหม เพราะว่าอยู่อยู่ใกล้
ให้กระต่ายปะ ให้กระต่าย
กระต่ายเนาะโอ้ตัวนี้สวยมากเลย
พ่อ พ่อนะ พ่อไปกระต่ายปะ
โอเคค่ะ
อยากกินกระต่ายอ่ะกระต่ายอ่ะ กระต่ายไง
โอ้มีหลายตัวมากเลย
อยากกินกระต่ายอ่ะ กระต่าย อยากเอากระต่ายอ่ะ
ที่ไหนจ๊ะกระต่ายตัวไหน
ตรงนั้นนี่
ตัวนั้นเหรอคะ ไป ดูสิจะให้หรือเปล่า
ไอ้เดี๋ยวกระโดด
โอ้ยหลุดมาแล้วนี่กระต่าย
กลัวหนูกลัวมันอ่ะ มันจะไปไหนเนี่ย
อ่ากระต่ายออกมาแล้วไปไปอยู่ข้างหน้าข้างหน้ามีอยู่
ไม่เนี่ยยังเอาแครอทให้ให้ตัวตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นตัวนั้นวิ่งหนีแล้วป้า
เอาเอาแครอทเอาไว้ตรงไหนอ่ะ ให้ให้มัน
มีตัวกวางนี่ตัวกวางนี่
กวาง โอ้ยนี่ใครมาแล้ว
กวางคุณแม่หรือเปล่า
คือเหมือนแม่เลยอ่ะนี่มาเอาแครอทมา
นี่มาแล้ว
ไม่ได้จะเอาแครอทจริง
มาแล้วเห็นไหม เอาให้ใกล้ๆอ่ะฮะ
โอ้
เอ๊
อะไรแครอทอีก
ให้อีกค่ะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งให้เลยให้เลย
โอ้ยกินลิ้นเข้าไปกับปากด้วยแล้ว
อันสุดท้ายแล้ว ให้ตัวไหน
นก
เออ หมดแล้วอ่ะโอ้โห
เอาให้นก
เอาไปให้นกค่ะ อืม นี่ฮะ
คนกิ้งกาเหรอ คนหนูเห็นคนกิ้งกาเนี่ย
เอาสแตมไปให้ที่ไหนอีกคะ มีที่ไหนอีก
ตรงนี้มีนก
มีนก
มี มีมีนกแก้วเลย
อืม
ตรงนี้อะไร มีจระเข้นี่ มีจระเข้นะนี่ก็แมงอืดนี่ มีใครอีก
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนอ่ะพ่ออุ้มหนูดูสิมันไม่มีอะไรเลยว้ายสะดุ้งเลย
อะไรเนี่ย
สะดุ้งเลย
สะดุ้งอะไร
สะดุ้งเลย
เออ
ใครเนี่ยใครอยู่ที่ไหน
โอ้ยอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ตัวหนูค่ะ
หือ
ดูสิ
ให้อยู่ใกล้
เฮ้ยกลัว ก็หนู ไปเถอะไป ขอโทษไปกันเถอะ
กลัวกลัวเลยคะอ่ะเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย อันนี้คือเป็ดค่ะ
โอ้ยเป็ดน่าไม่น่ากลัว
เป็ดน้อยน่ารักนะฮะ
มันไม่น่ากลัวจริงนะ
ให้อาหารได้ให้อาหารได้ให้อาหารได้เลย จะให้อาหารเลยค่ะ ให้เลย
เออเป็ดไม่ไม่ยอมกินใช่ไหม
เออไม่มีแล้วมีที่ได้แค่นี้แหละเฌอแตมเอาโยนให้เลยค่ะโยนให้เลยค่ะ
เป็ด
อืม ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วมีขยะละ
นี่สกปรก สัตว์ตัวอื่นนี่แหละ พ่อโอ้โหดูดูนั้นนั้นไหม ตรงนั้นอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวไปดูก่อนพ่อดูว่าไม่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นจระเข้ อ่ะขึ้นไปเลยได้ขึ้นได้ อ่า
นี่นี่นี่น่ากลัวไหม
เห็นไหม
ไม่กลัวหรอก
เป็นจระเข้ค่ะ
ไม่กลัวหรอกนะ จระเข้ มันเป็นฟันเดียว จระเข้มันหนักครับ
โอเคหมดแล้วค่ะ
เราสัตว์ตัวอื่นปะ
ไป อ่ะเทหาเสร็จเลยค่ะเทเลยเทเลย
ขอบอกมัน
เทเลยไปยังไปยัง เอ้ย อือหือ
ขอได้อาหารมาอีก
เสร็จแล้วค่ะ
ขออาหารเอาอาหารมาอีกอ่ะ
อ่า โอ้โห
เอาอาหารมาอีกป่ะ
อ่ะหนึ่งสอง อืมยิ้มสวยหน่อย
ขอแน่
สวยกว่าเจ้า
ขอเจ้าลูกไหมก็
ลูกเอารูปได้เลยได้เลยได้เลยไปยังแหละ
ไม่มี
อืม
ไอ้บ่อนี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
บ่อนะ อืมเอ้ยมาแล้ว ขอรูปตรงไหน
โอเควันนี้แค่นี้กันแล้วกันนะคะไว้ไว้มาพามาเที่ยวใหม่นะคะ นี่
ไปดูหัวด้วย
ดูหัวได้เจ้า นี่
ลองนี้ลองนี้เนี่ย ไอ้ ดูนี่
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมันจะดุ
นี่ยังไง
เอาให้ใกล้ๆเลยลูก
นี่ บอก นี่นี่
โอเควันนี้ก็พาพามาเที่ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับ พาน้องสแตมมาเที่ยวสวนสัตว์ภูเทียนรีสอร์ทใครอยู่ใกล้จังหวัดเชียงรายก็พามาเที่ยวกันได้นะครับ อ่ะน้องสแตมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยค่ะ โอ้โห <laughs> เอาน้องสแตม
นี่นี่
อ๋อ
พอ
อ่ะบ๊ายบายกัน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  <laughs> ชอบให้อาหารค่ะ